อันนี้ก็ ติดตั้งพัดลมเสริมเข้าไปนะครับสองตัวนะครับเพื่อควบคุมแรงดัน นะครับแรงดันของ High Pressure ในระบบแอร์เข้าไปนะครับ จากที่เดี๋ยวจากเดี๋ยวจะดูนะครับจากที่ไม่มีพัดลม high สูงขนาดไหนอาต้าฟิวไปอ่ะ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวแอร์ตัดอยู่นะครับ นี่แอร์ตัดอยู่นี่นะครับผมจะปลดพัดลมออกก่อนนะครับดูนะครับความร้อนจากระบบแอร์ครับ สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะนี่ตัดแล้วแอร์ตัดนี่คือแอร์ตัดนะครับเดี๋ยวให้ดูแอร์แอร์ทำอีกรอบนึงก่อน นะแอร์ทำอีกแล้ว ว่าร้อนขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ อันตรายนะครับระบบแอร์ครับ ทำให้สายแตกนะครับคอมแอร์มีปัญหาตู้มีปัญหา ก็เพราะความร้อนในระบบสูงอ่ะเดี๋ยวจะทำการทำให้พัดลมติด นะครับพัดลมส่วนที่ใส่เสริมใส่ไปอ่ะโอเคใส่ฟิวนะครับ ดูนะครับ ก็พอใส่ ทำให้พัดลมทำงานปุ๊บ high ก็เริ่มต่ำลงต่ำลงนะครับ นี่คือแก้ปัญหาของใน Ford Ranger หรือตระกูล บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ก็คือจับเกจจับอะไรดูก็จะเห็นว่า high มันสูงรุ่นนี้ high มันสูงครับสูงก็เสี่ยงสายแตกนะครับคอมเพรสเซอร์เสียหายตู้แอร์รั่วอะไรก็จะประมาณนี้นะครับในระบบรุ่นนี้ใครใช้รุ่นนี้ก็ ทำไว้ก่อนนะครับกันไว้เลยครับใส่พัดลมกันไว้เลยนะครับแต่ที่จะให้ดีๆหน่อยก็ ล้างระบบ พัดน้ำพัดระบบใหม่เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำมันคอมใหม่ก็ high ก็จะสวยกว่านี้นะครับอันนี้ก็ถือยังว่าสูงกว่าสูงหน่อยๆนึงครับถึงประมาณสองร้อยห้าสิบแต่วิ่งก็จะลงกว่านี้นะครับอ่ะโอเคฝากไว้ด้วยนะครับ พวกระบบ Ford Fiesta เอ้ย Ford Ranger สองพันสิบสอง บี ที ห้าสิบ Pro นะครับกับการแก้ปัญหา high สูงนะครับก็ใส่พัดลมไปสองตัว นะครับโอเคครับ มีปัญหาอะไรไงติดต่อสอบถามได้นะครับร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชยินดีครับปรึกษาสวัสดีครับ